ว่าน้องว่า
สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินค่ะมื้อนี้ก็เฮามาหยังกับปะรุ่น
สวัสดีค่ะ
ป้าเอ้ยอย่าเฮ็ดกันลูกมาเบิ่งอัน อันน้องอังเปาเนาะจ้ะมามาบ่กลับบ้านนี่ท่าท่าพี่ดาวค่ะโทรหากันเบิดมื้อบ้านนี้พี่ดาวมาแล้ว พี่ดาวขนของแล้วเหรอบ่ลูก
โอ้ย
พี่ดาวกำลังจัดของอยู่เนาะค่ะ พี่เพิ่นก็มาอยู่เฮียนของเพิ่นเนาะค่ะเฮียนของหนูดาวเองเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งพุ่นทั้งพุ่นก็เป็นบ้านของเคสจ้ะอันนี้เป็นบ้านของน้องดาวเอง อันทางทางพุ่นสีเขียวพุ่นทางหลังพุ่นจะเป็นบ้านของปลารุ่นจ้ะหลังสีชมพูนี่จะเป็นของหนูดาว
อันเจเจวันกับว่า
นี่จ้าเบิ่งของน้องดาวโอ้ใหญ่มากเบิดเลยตอนนี้เบิ่งลูก
ไปเบิ่งกระต่าย
ไปเบิ่งกระต่ายว่าซั่นกระต่ายอัน
เอามา เอามาเบิร์ดทุกอันทุกแนวค่ะบ่ว่าสิเป็นถวยบ่วงดวงจ่องมาเรื่องคกเครื่องสาก
เออ เบิ่ง อันนี้ของไผนี่
ของน้องดาว
<laughs> ดีค่ะเพิ่นขนมาเบิดทุกอย่างเลย
โทรทัศน์
โทรทัศน์พัดลม
อะไร
หมอแหกแต่กระโป
โทรทัศน์
หอมตั้งแปดนะ มันสูงทำเองนั่นน่ะ
อิหยังเขาเขาห้อมมาจากกรุงเทพฯเพิ่นบ่โนดาวนี่
จ้าเขาบ่จ้ะ
อ๋อเขาปะรุ่น
เขาบารุ่น
อ๋อนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮาก็มาฮอดเนาะ
ถึงจะมอด
หาเบิดมื้อเด็กๆก็จอบอยู่เบิดมื้อนั่งซ่อมรถ
ทีวี พี่ดาวเอาทีวีมาด้วยเหรอ
ครับ เอามาด้วย แต่พี่ดาไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหนไม่มีใครเอา
อ่า
มาได้ซื้อพี่แม่สวัสดีจ้า
ยายคุณยายเฮาก็มาแตานาคุณยายไปเกี่ยวข้าว
อะไรอะ
อืม
เจ้วัน
สวัสดีจ้า
ไม่หันเบิ่งน้องดาวเบิ่งน้องเนี่ยน้องดาวฮอมานำเนี่ยล่ะ
คุณยายก็มาจะเกี่ยวเข่าค่ะ
อิหยัง
หง
ผงซักผ้าเอามาเบิดคักอีหลี
เอา
เอามาเอามาเบิร์ดละเด้
เออ
ทำไมทีวีมันเหมือนคอมจังเลยอะ
จักแล้ว
ตั้งใจจะมาอยู่บ้านคักแน่แล้วติ
กลับมาอยู่เลยจ้ะ
อ๋อ
นะ
ทีวีรุ่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้รุ่นแล้วอ่ะ
ขอบคุณมากมากๆค่
พี่ดาวก็ซื้อมา
LED
ะ
อือฮึ
นี่มีอันนี้ด้วย
สายอัน
มีเตาปิ้งย่างด้วยเดี๋ยวชวน
แม่ยายก็แก่แล้วมาดูแลแม่ยายค่ะ
เออ ของปลารุ่นก็มีตัวเอาไว้ถ้าปิ้งขนมปัง
เอาไปปิ้งขนมปังไม่หอดเตาหมูกระทะ
เยี่ยมเลย
เออ ผู้ทางกินอยู่ดอกบานกับหนูเขียด
นะ
หนูเขียดมักแท้ๆเด้ อันเว้าเว้าถึงอันนั้นอันนี้บ่ได้เด้ปะโลดเพิ่น
กาน้ำห่อนก็มีเนี่ย
เออ
อันนี้เนี่ยก็หมอหุงเขาว
หม้อหุงข้าวน้อยๆติ
เนี่ยตาคนเสียไปใส่ละ
หมดแดงกัน
ใช่อ่างเปาเอ้ย
ใส่เด็กๆไปเบิ่งกระต่ายใส่กระต่ายเอื้อยอยู่ไส
กระต่ายมันแดงอยู่ในเรือน
เอา
กระต่ายย้านอั่งเปาบ่
หนูปล่อยมันหลดสบลูก
เอาน้องไฟมันหลุดแล้ว
โอ้ย
ปล่อยไปใส่
มันก็เรียนน้ำมูนี่แล้วไอ้พ่อ
อยู่ในเฮียน
บ่อย่าลงมาข้างนอกเลยหมายองตายหรือบัน
อืม
ฮะ
เพราะว่าหมามาล่ะ
ไปไสล่ะบุ
ปวดด้วยใช่ไหม
หมาเฮาก็มาวั่งหั้น
บีท
เดี๋ยวนี่
อืม
โอ้ยไปอยู่ข้างมานอนแม่ยายพุ่น แล้วอังเปาสิเสียงดังปัดปัดเนี่ย
เป็นหยัง
แล้วมันจะแอบไปอื้อไปเยี่ยวไหมลูก
อืมตอนที่มันเข้าไปตอนแรกมันก็ไปเยี่ยว
เออ เขางามคักบ่
เป้าปอกออกให้มันที่ละโจ
โอ๊ยแต่เขายายเพ็ญนั่นแหม เขายายเพ็ญเพิ่นเอารถเกี่ยวมานั่นอวยสวยอยู่งามบ่มีหญ้าจักเม็ด
เอองามคือกัน เขาแม่นี่ก็งามคือกัน
เออ
สิเกี่ยวมือเดียวกันล่ะก็แม่รู้นี่รถก็ได้
จ้ะ
รถไล่สินคือกัน
สิสิสิอีกจักมื้อจั่งสิแล้วบาดยาย
อันก็สิเกี่ยวอีกมื้ออื่นแล้วอยู่แล้วเขาเกี่ยวบานเขาเขาเอารถเกี่ยวก็สิมือความแม่รู้นี่รถสิสิบสี่สิบห้าซ้ำกัน
อืม โอ้
ไปแน่ได้เนี่ย
อืม
ถ้าปนันคุมหลอกมันยังบ่อยู่ยุบยุบ
ห้าของแม่รู้นี่
อืมน้องดาวก็กำลังเก็บกวาดบ้านเนาะค่ะทำความสะอาดบ้าน
รอพี่ดาวทั้งวันเลยเหรอ
นั่งจอบอยู่อันโทรหาเรื่อยเห็นบ่เห็นแต่อัน
ก็หาเรื่อยๆจ้ะ
เห็นแต่โทรเห็นแต่โทรหากันเรื่อยอยู่
ก็หาเรื่อยๆอยู่ถามว่าพี่ดาวอยู่ไหน
อืม
พี่ดาวถึงไหนแล้ว
เอ้า ว่างหันย่างย่างไปหาอยู่ร้าน เดี๋ยวจะให้พี่ดาวมาชิมว่าซั่นอันชิมชิมหยังอั่งเปา นี่นี่ชิมนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่าอันชิมน้ำนั่นนะ
เพิ่นเพิ่นบอกอยู่ว่าพี่ดาวไปร้านนะอยากให้พี่ดาวอยากให้พี่ดาวชิมน้ำ
เออ จะให้พี่ดาวชิมว่าซั่นอันชิมหยังล่ะอั่งเปาว่าซั่นว่าแม่นว่าแม่นเพิ่นสิให้ให้ให้เอื้อยชิมหยังนั่นนะ เมื่อกี้แม่อู้ก็โทรมาถามบ่
โอ้เอามาได้ไงอ่ะตั้งเยอะแยะนะ
จ้าคือเนี่ยจ้าอัดมาได้แนวใด
เอาเอาใส่ใส่มาบุ
เบิ่งรถคันหน่อยๆสิ
รถมีซ้ำนี่นะ
รถแข่งเลยเหรอ
เออเบิ่งเบิ่ง
แม่นแล้วเนี่ย
เอารถคันน้อยๆนี่เด้อค่ะ ใส่มาแต่ว่าใส่ได้มาบักหลาย
จะยัดมาได้จังได
หม้องหม้องเบาะหลังก็มีแต่ของแม่นบ่
ท่านก็มี แม่นจ้ะยัดจนหอดเพดาน
ที่บริจาคไปก็ครึ่งหนึ่งบ่
แม่นแต่พวกตู้พวกหยังเอาไว้เอามาหลายอยู่
ซุมใหญ่ๆเอามาบ่ได้จั่งซี้ติ
ไปให้ข้าเจ้าเลยลูกบ้านเราเยอะ
พี่ดาวเอานี้
ใช้ไม่หมด
ครับ
มาด้วยเหรอ
ลำโพงพี่ดาวเอาไว้เปิดเพลง
พี่ดาวไม่ขี่ไว้ในห้องเหรอ
ที่นอนที่แรมอยู่ในห้องก็อึไม่อยาก
อะไรนะครับ ไหน
หือ
ใจก็
เอาก็คือบ่
ว่า อันไข่ไก่เจ้านี่มันฟักออกแล้วบ่เนี่ย
บ่มันไข่ฮะก็ไข่
ไปย่างไปย่างไปร้านพู้นบาดเราปะ พู้นไปทางร้านพู้นบาดค่ะ อย่าเฮ็ดกันลูก
บ้านนี้คันน้องดาวมาเนาะค่ะเฮาก็อาจร้านเฮาก็อาจสิมีสีสันขึ้นมา
เออ เออ
ค่ะ
ก็จะมีผู้เลี้ยงลูกค้าจักหน่อย
แม่นค่ะ
สาวสาวเพิ่นก็สิไคกว่าป้าป้าอยู่เด้อ
ป้าๆ แต่ว่าที่ป้าๆเฮาก็สิปะน้องไว้บ่ได้คือกันเนาะ
เออเพราะว่าน้องก็บ่ทันได้ อั่น
บ่ทันได้เก่งบ่ทันได้ฝึกเลยบ่ทันได้หัดเลย
แม่น มื้อมื้ออื่น เราก็จะบ่แน่เราก็จะอาจจะเฮ็ดเป็นคลิปสอนน้องเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำอันนั้นอันนี้เนาะ
แม่นค่ะ
สอนให้น้องเฮ็ด นั่นไปเด็กเด็กมาซิมเด้อบาด มาซิมเอ้ยดาวสิ
ให้ยายดาวเฮ็ดแล้วก็ให้พวกหนูมาซิมบัดนี้
เออ ให้ให้เด็กๆเป็นคนซิม
นี่ล่ะค่ะเพราะว่าน้องดาวเองก็บ่ทันได้มีประสบการณ์เรื่องการแบบว่า
แม่นการเฮ็ด
การขายนำน้ำนำหยังเนาะการชงน้ำชงหยังนี่น้องเฮ็ดบ่ทันเป็นค่ะ
เออ เออ จ้ะ
จั่งท่าเบิ่งท่าลุ้นกันค่ะว่า
จ้ะ
ระหว่างทีมป้าป้ากับน้องดาวน้องเคสเนาะค่ะสิได้เห็นน้องเคสมาโอนกันอยู่นี่เนาะ
โล
เออบ้านเราก็สิมีอั่นปาร์ตีดู๋กว่าเก่าแม่นบ่
นั่นถังอยู่ถังอยู่เลยต้นมะขามลูก
เด้อรถมารถมา นี่นะคะ บรรยากาศหน้าร้านปลารุ่นยามแลงนี่เพิ่นเพิ่นซื้อดอกไม้มาปลูกอีกแล้ว ค่ะนี่
งามมือบ่
หืออ้าว ลูกค้า <laughs> โอ้ดอกไม้งามเว้ยเฮ้ยมีเต็นท์น้อยพร้อมลุงจานให้ติมื้อเช้า
ลูกลูกจานมาบ่พากันเฮ็ดหยังหาแต่แนวซื้อ
หาแต่แนวซื้อว่าซั่นหาซื้อมาประดับตกแต่งนี่ดอกไม้ก็ซื้อเพิ่นว่านะค่ะ นี่เนาะร้านเราก็งามกำลังสวยงาม เดี๋ยวป้าอูก็มา ว่าจะมาอั่น เอาอั่น เอาไฟมาประดับสิยกเต็นท์นี่เลยไปเฮ็ดแล้วก็สิประดับไฟงานวันเกิดเนาะมื้ออื่นก็สิ เตรียมสถานที่ ตกลงกองดินเราบ่ทันได้นั่นเลยบ่
บ่บ่บ่ไหวแล้วเก็บเอวป้ารุ่นขุดไปขุดมาเก็บเอวค่ะ
เออ เด็กน้อยเฮ็ดก็เพิ่นก็อั่น
ย้านมันเฮ็ดถือกัน
เออ
ย้านมันเฮ็ดจอบเฮ็ดหยังถือกัน
เพิ่นเฮ็ดบักกระจกเฮ็ดหยังก็มันก็อั่นเด็กน้อยเนาะจ้ะตามประสาเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแบบ
ลูกเจ้อ้วนก็ตั้งอ่น
เออ
หมกใส่ปีอีหลีอยู่ดอก
เออพู้นไปแล้วค่ะบ้านถูกปลารุ่นหายไปแล้ว จ้า เดี๋ยวคันซั้นคลิปนี้เราจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อั่นจั่งใดมื้ออื่น อั่นก็สิได้มาโอนอยู่นำกันคือเก่านั่นล่ะสิได้มาสอนน้องดาวก็สิได้มาเบิ่งมาอยู่นำกันเนี่ยเพราะว่าป้าแจ๋วเพิ่นก็ไปเที่ยวบ้านมื้ออื่นป้าอุก็สิมาสิเอาของ เอาของเอาหยังมาเตรียมจัดสถานที่เนาะเราเราคิดว่าจะได้จัดไว้ตั้งแต่มื้ออื่น
แม่น
มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อล่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าป้าอุว่าวันเสาร์นี้เพิ่นสิมาได้อยู่คันซั้นคลิปนี้
เพราะว่า ถ้ามาเบิ่งกันว่าทีมป้าป้าสิจัด
เออ จัดจัดสถานที่เออ
จัดทริปงานวันเกิดนี่ ออกมาเป็นรูปแบบใด
เฮ็ดจั่งใด จ้า จ้าคันซั้นเอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ค่ะ
ฝากกดไลก์กดแชร์ให้เจ้อ้วนนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ